เอาละครับเพื่อนเรามาตกปลากันนะครับในวันนี้ ตกปลาอะไรดี เอ้ยมันมีปลานอนหงายท้องอยู่นะครับเอ้ยปลาอะไรครับเพื่อนๆ เยอะมันขึ้นมาเลยครับเยอะมันขึ้นมา โอ้แต่มันยังมีแรงอยู่นะครับไม่รู้ปลาอะไรโอ้ยมันเหมือนเป็นปลาทองเลยนะครับเพื่อนๆดูสิ ดูสิโอ้ปลาทองปลาทองปลาทองหนักมากครับ นี่ครับเราได้นะครับกับเจ้าปลาทองหนึ่งตัว ครับพร้อมที่จะตกตัวต่อไปครับ อืม ตกอะไรดีครับ อืม โอ้เราได้กุ้งนะครับกุ้ง กุ้งกุลาดำนะครับ นี่กุ้งกุลาดำ ครับตัวใหญ่มากหนึ่งตัว อือมาครับเอาอีกหนึ่งตัวดีกว่า โอ้ได้ปลากระเบนครับปลากระเบนโอ้มันดิ้นครับมันดิ้นครับปลากระเบนดิ้น ดิ้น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 นะครับเราก็จะเจอมันขึ้นมาครับไม่ว่ามันจะดิ้นยังไงครับ เอาครับนี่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  เห็นไหมครับได้แล้วครับ กับเจ้าปลากระเบน มาต่อเลยดีกว่าครับ เราจะตกปลาตัวไหนดี อือ เวียงไป เห็นแล้วเอ้ยเราไปเจอกับเจ้าเต่าทะเลยักษ์ติดแล้วครับโอ้เจ้าเต่าทะเลยักษ์โอ้ยแรงมันเยอะมากนะครับมันสะบัดโอ้มันสะบัดนะครับมันว่ายน้ำหนีเอ้ยมันว่ายน้ำหนีนะครับเจ้าเต่ายักษ์โอ้ เต่ายักษ์ครับโอ้เราต้องเยอะมันให้ถึงที่สุดนะครับ มาแล้วครับกับเจ้าเต่ายักษ์โอ้ย โอเคครับเราก็ตกได้เท่านี้นะครับเพื่อนๆนี่